จะมาเก็บเมล็ดอิลุซามุกันเดี๋ยวเราจะ มาดูนะว่าเราเก็บยังไง
โอเค
แล้วก็ใช้หนีบเก็บอย่างนี้เลยนะคะ ทีละฝักเนาะ หนีบใส่เขาเรียกอะไรอะที่ล้างเหรอ นั่นแหละลูกทุกคนหนีบใส่ที่ล้างเลย เก็บให้หมดเก็บให้หมดอย่าให้เหลือ
น้องออกฝักเยอะมากปีนี้ อันนี้ไม่ใช่ไปเอาเม็ดพริกมาเสียบไว้ไม่ใช่ฝักจริงๆออกเยอะมากดูดิแทนสิ ออกฝักเยอะมากแล้วก็เก็บไปเก็บให้หมดทุกต้นเลยจ้า พริกตัวเหมือนเอาพริกมาจิ้มไว้ นี่ประมาณสี่สิบล้านต้นแล้วก็เก็บให้หมด เออฝักแห้งฝักแห้ง ฝักแห้งก็มีเมล็ดนะ โอเคแล้วก็เก็บไปทำการเก็บไปเรื่อยๆเก็บไป
เรื่อยๆเยอะจริง
เยอะอยู่นะ โอ้มีฝักที่แห้งที่แห้งเสียแล้วก็ได้ เสียแห้งเสียแล้วมี เหมือนคุณวะนันไม่ค่อยมาดูแลไงเนี่ยแห้งแห้งคาต้นเลยเนี่ย
แล้วก็
เก็บให้หมดนะฝักแห้งก็เก็บ
จริงๆอ่ะอยากอยากให้ฝักมันสุดกว่านี้เพราะว่าเคยเก็บตอนที่แบบว่าฝักมันยังไม่สุดแล้วเมล็ดมันน้อยมาก เพราะอะไร เพราะอะไรเจ้าของสวน
เอ่อเพราะเนื่องจากว่าเมล็ดสุกไม่เต็มที่นะฮะ เมล็ดที่อยู่ด้านในเลยไม่มีความแข็งแรงเนาะแล้วเวลาเพาะเปอร์เปอร์เซ็นต์การเกิดก็จะน้อย แต่ถ้าเรารอให้ฝักมันแก่ แก่เต็มที่แบบเนี้ยอ่าใช่ใช่แบบเนี้ยแบบน้องแบบยืดออกมาเต็มที่แล้วอย่างนี้เลยแบบยาวๆเลยแบบนี้
ยืดออกมาสุดๆแบบเนี้ย แบบเนี้ย
ถ้าฝักอ่อนๆเราก็สังเกตว่าฝักที่มันเพิ่งโผล่นะฝักที่มันเพิ่งโผล่แบบเนี้ย อ่อนมากเนี่ยโผล่มาติ้งนึงอยู่เลย
แล้วก็ทำการเก็บไปเรื่อยๆนะคะเก็บจนกว่ามันจะหมดต้นนะ เก็บแบบเลือกเก็บเฉพาะฝักที่มันยื่นๆแล้วก็ฝักแห้งก็เก็บนะคะ
นี่ลูกค้าลูกค้าทุกคน ตรงนี้ฝักหนึ่งทุกคนตรงนี้ฝักหนึ่ง โอ้เยอะนะเยอะอยู่นะเยอะอยู่นะ
รอบนี้อ่ะปีนี้ได้อีลูสมุเยอะมากปีที่เราได้เท่านี้ไหม
ปีที่แล้ว
ได้ไม่เท่านี้เนอะ
ปีที่แล้ว แม่ครับปีที่แล้วชุดนี้ยังไม่ออกดอกใช่ไหม
อันนี้เราเพิ่งเอามาคัดมา
ยังเนาะ เออ
จำได้เลย
อันเนี้ยปีแรกเรารู้สึกว่า อิลุซามุนะฮะใครที่รอคอยแล้วบอกไว้เลยว่า จุกจุกแน่นอนนะฮะทางสวนของเราจะเน้นอิลุซามุนะ จะพยายามเพาะให้เป็นแบบปุยหิมะอย่างเงี้ยทุกคนนะถ้าเป็นปุยแบบเนี้ย มันจะสวยนะครับเนี่ยเป็นปุยทั้งต้นเลยลูกค้าลูกค้า เลี้ยงง่ายนะเลี้ยงค่อนข้างง่ายนะแล้วก็ตายง่ายด้วยเลี้ยงง่ายตายง่ายด้วยลูก
<laughs> โตเร็วนะถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนกระถางให้น้องอ่ะน้องก็จะแบบตอนนั้นเราใส่กระถางสองเองตอนที่เราคัดมา
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วมาเปลี่ยนกระถางให้
ตอนนี้ก็ ถ้าเลี้ยงขึ้นไปน้องจะแตกฟอร์มกอเองนะลูกค้าไม่ต้องกลัวนะว่าพี่ครับทำยังไงถึงได้เป็นฟอร์มกอแบบนี้คือน้องจะแตกให้โดยอัตโนมัติเลยลูกค้าถ้าน้องถึงอายุนะ ถ้าน้องถึงอายุน้องจะแตกแบบนี้โดยอัตโนมัติลูกโอ้โหเยอะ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 อยู่นะเยอะอยู่นะ
แม่น ฝักจะเป็นแบบนี้
เยอะอยู่นะ
ถามว่าเวลาเก็บแยกยังไงคะ เนื่องจากว่าอันนี้ก็ฝักเหมือนกัน
ใช่
ทุเรียนก็ฝักเหมือนกันแมมโฉมก็ฝักเหมือนกัน
อ่า เดี๋ยวพาไปดู
แล้วก็
อืม
เก็บแยกพร้อมมีป้ายแขวน
อันนี้ก็จะเป็นเอ่อหนามพิกุลนะหนามพิกุลก็ฝักเหมือนกันเลยนะทุกคนนะ ฝัก ฝักแทบจะไม่แตกต่างเลยอ่ะเดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดู อันนี้เห็นไหม สีแดงเหมือนกันเลยทุกคน โอ้โห มือพ่อค้าดำมากๆไปเลยทีเดียว อ่ะส่วนตัวนี้ตัวนี้จะเป็นเอ่อตัวนี้จะเป็นแมมโฉมอีกตระกูลหนึ่งนะทุกคนนะ ฝักก็เหมือนกันเดะเลย ฝักเหมือนกันเดะเลยทุกคน ถัดมาก็จะเป็นเอ่อน้องนี้จะเป็นหนามทุเรียนนะทุกคน นี่หนามทุเรียน ฝักก็เหมือนกันนะ เพราะงั้น ทางเราจะพยายามเก็บแยกนะเผื่อมีลูกค้าแบบ เฮ้ยพ่อค้าอยากได้เมล็ดว่าอยากได้เมล็ดมาเพาะนะใช่
เก็บแยกเก็บแยกพร้อมเขียนพร้อมเขียนชื่อเมล็ดไว้
ใช่ใช่ใช่เพื่อ
แต่อันนี้เป็นแอตโตค่ะ
อ่าแต่อันนี้เป็นแอคโตนะฮะ คิดได้ไงเนี่ย
เนื่องจากว่าอิรุสมุมันมัน มันถูกอโลใส่อยู่
อ๋อ ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจเมล็ดสายพันธุ์ไหนๆของทางสวนโฮมเฟย์แล้วนะ ก็ ก็ลอง inbox เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ แล้วเราก็มีไลฟ์ในวัน จันทร์อังคารกับศุกร์เสาร์นะ ลองเข้ามาสอบถามได้เลยตลอดเลยนะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามของทางเพจเราไว้ด้วยนะครับ
กดแชร์ด้วยนะ กด subscribe ด้วยค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
โอเค